สวัสดีครับบริษัท The ONE Water นะครับวันนี้มาแนะนำวิธีการติดตั้งของเครื่องกรองไฟเบอร์ ทุกรุ่นนะครับขนาด 8 นิ้ว 10 นิ้ว 12 นิ้ว 14 16 นิ้วก็สามารถติดตั้งคล้ายๆกันได้เลยนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุด ที่ไปกับลูกค้าก็จะมีอุปกรณ์ที่จะแถมให้ก็คือจะมีตรงเกลียวนอกสำหรับน้ำทิ้ง มียูเนียนเกลียวนอกฝั่งทางเข้าแล้วก็ยูเนียนเกลียวนอกฝั่งทางออกนะครับ มีลูกยางแบบนี้ให้ลูกค้า3ตัวนะครับ บางเซตนะครับลูกค้าก็จะได้เป็นตัว housing ขนาด 20 นิ้วแบบนี้นะครับก็จะมีเกลียวนอกแบบนี้ไปให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าอย่าลืมพันเกลียวนะครับถ้าพันเกลียวเสร็จแล้วนะครับค่อยหมุนเข้าทางเข้าและทางออกนะครับจนหมุนจนสุดเลยนะครับ หมุนจนสุดทั้งสองด้านเลยนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับน็อตก็จะมีให้ลูกค้าก็คือ4ตัว มีบล็อกขันให้นะครับ ส่วนแป้นนะครับก็จะเอาไว้ด้านบนแบบนี้ ลูกค้ามีไขควงนะครับก็สามารถขันได้เลยนะครับตรงนี้ ที่เราจะใส่แป้นเพราะว่าเราจะต้องการ เพื่อจะไปยึดผนังนะครับถ้าเราจะไม่ยึดผนังเราไม่ใส่แป้นก็ได้นะครับ ต่อท่อน้ำออกจากเครื่องกรองก็คือสามารถ ใช้ได้เลยนะครับต่อยึดกับท่อ PVC ได้เลยนะครับแต่ตัวนี้จะทำเป็นตัวอย่างให้ลูกค้านะครับลูกค้าถ้าเป็นติดผนังลูกค้าอาจจะติด ด้านล่างแบบนี้ก็ได้ครับหรือว่าด้านบน เลยเครื่องแบบนี้ก็ได้แต่กรณีที่ว่าเราไม่มีแป้นแบบนี้เราสามารถต่อออกจากตัวเครื่องตรงๆได้เลยใช้ท่อค้ำใช้ท่อ PVC ค้ำได้เหมือนกันนะครับกรณีลูกค้าไม่มีผนัง นะครับ ส่วน ถังกรองไฟเบอร์ขั้นตอนแรกนะครับลูกค้าใส่ลูกยางเข้าไปด้านใน เสร็จแล้วก็ นำตรงเกลียวนอกยูเนียนนะครับขันเข้าทั้งทางน้ำเข้าแล้วก็ทางน้ำออกทำเหมือนกันเลยนะครับแบบนี้ มีลูกยางเข้าไป ตรงเกลียวนอกยูเนียนแบบนี้นะครับ ต่อมาตรงท่อน้ำทิ้งก็จะใส่ลูกยางเหมือนกันนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่ตรงเกลียวนอกนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าจะต่อลงท่อระบายน้ำก็ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ข้องอกี่ตัวนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับ เราทากาวนะครับ เสียบท่อ ทากาว เสียบข้องอทากาว ต่อจากนี้ไปเราไปลงท่อระบายส่วนไหนของในบ้านเราก็ได้นะครับ ส่วนต่อมานะครับที่เราจะใส่ก็คือ จะเป็นทางน้ำเข้า มีอะไรบ้างก็คือตรงนี้เราทากาวนะครับ เสียบท่อ ทากาว เสียบข้องอนะครับ ทากาว เสียบท่อเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่วาล์วก่อนก็คือทากาววาล์วนะครับเสียบเข้าไป ต่อมาก็คือตัวนี้ ทากาวเสียบท่อ ต่อมาก็จะเป็นสามทางแบบนี้นะครับทากาวเพื่อเราจะใส่เขตวัดแรงดันนะครับ ต่อมาก็จะมีเกจวัดแรงดันแบบนี้นะครับให้ลูกค้าพันเกลียวเหมือนกันนะครับ พันเกลียวปุ๊บหมุนแล้วก็พันเกลียวตรงนี้อีกนะครับ พันเกลียวเสร็จปุ๊บประมาณ45รอบนะครับลูกค้าก็หมุน เข้าไป เป็นทรงนี้นะครับ ทากาวเสียบท่อ4หุนนะครับแล้วก็ตรงนี้ทากาวเหมือนกันนะครับทากาวแล้วก็ เสียบเข้าไปก็จะได้เป็นทรงนี้ฝั่งนี้ก็คือเป็นฝั่งทางน้ำเข้านะครับน้ำเข้ามาปุ๊บ ผ่าน ก่อนที่จะผ่านวาล์วนะครับน้ำก็จะมาเกจวัดแรงดันก็จะบอกว่าแรงดันของน้ำประปาหรือปั๊มน้ำของเราเนี่ยแรงดันอยู่ที่เท่าไหร่น้ำมาหรือเปล่านะครับ น้ำก็จะมาเข้าผ่านยูเนียนเข้ามายังหัวยูเนียนตัวนี้มีข้อดีก็คือเวลาที่ลูกค้าจะเปลี่ยนสารกรองเนี่ยสามารถ หมุนออกได้นะครับแบบนี้ ทั้งสองฝั่งหมุนจะโดนแยกออกมาแบบนี้แล้วหัวสามารถหมุนออกได้เลยนะครับ ถ้าจะใส่เข้าเหมือนเดิมเราก็หมุนเข้าเหมือนเดิมแบบนี้ได้เลยนะครับ ส่วนทางออกนะครับก็ทากาวเหมือนกันนะครับ ทากาวเสียบท่อ นะครับแต่ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัว housing ของลูกค้าจะเป็นขนาด6หุนหรือ4หุนนะครับถ้าเป็นขนาด6หุนก็ใช้ข้อลด ขนาด1นิ้วลดมา6หุนนะครับก็คือทากาวฝั่ง1นิ้วแล้วก็เสียบ ต่อมานะครับ ฝั่งทางออกทากาวเสียบท่อ6หุนเป็นโหลดลงมาแล้วนะครับตัวนี้ทางเข้าตรงปุ่มสีแดงจะมีลูกศรชี้เข้านะครับทากาว แล้วก็ เสียบได้เลยนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ ทากาวเหมือนกันนะครับทากาวเสียบ เสร็จแล้วเราก็ใส่ข้องอทากาว ครับตัวนี้จะเป็นฝั่งทางออกเราก็ต่อลงก่อนนะครับ นี้ ตัวนี้ก็ทากาวเหมือนกันแล้วก็เสียบท่อนะครับ ด้านล่างเราจะหักเข้าหรือว่าเราจะต่อไปด้านไหนแล้วก็ทากาวแล้วก็เลือกได้เลยนะครับว่าเราจะเอาเข้ามุมซ้ายหรือมุมขวานะครับตัวนี้ ต่อเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ น้ำเข้ามานะครับ ผ่านเครื่องผ่านหัวโยก เข้ายัง กรองยังสารกรอง3ชนิดนะครับ ผ่านน้ำใสออกมาแล้วมากรองซ้ำอีกก็คือเป็นไส้กรอง5ไมครอนนะครับความยาว20นิ้วแล้วก็ไหลเข้าไปเก็บไว้ในถังหรือว่าไหลเข้าไปในบ้านได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ ขั้นตอนจะเป็นประมาณนี้นะครับขึ้นอยู่กับหน้างานของลูกค้า ขอบคุณครับ